ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าอ้ายได้ปิ๊กอ้ายจะไปหาเนาะ ครับ อ้ายกำลังจะออกไปเยียะก๋าน
ส่งปี้โออีกอะไผนะ
ครับ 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 สวัสดีครับ ครับ สวัสดีเจ้า
ไผนะ ตึงเจ้าตึงครับ มีในคนคนเดียวบ่
อู้กับอุ๊ยตานะ
ฮะ
อู้กับอุ๊ยตา
เออ ละอ่อนสมัยบ่าเดี่ยวนี้ตึงเป๋นเยียะ ปี้ก็อู้กับปี้สาว 2000 อยู่ เนาะ
เนี่ย
อุ๊ยก็อุ๊ย ตาก็ตากั๋นเนาะ <coughs> ป้อของแม่เนี่ย เปิ้นจะฮ้องตาภาษากลาง อุ๊ยนี่คือรวมกั๋นหมด ปู่ย่าตายายเนาะ อันนี้ป้อของไผ
ป้อของแม่
ป้อของแม่ ก็ตานะ แต่ว่าละอ่อนสมัยเดี่ยวนี้มันก็เอาอู้มาสูนกั๋น แต่น้อง
อุ๊ยตา โอ้ย
ตึงสูนกั๋นนะเนาะ
มันไปสูนอย่างนั้น มันบ่สูนปี้
สูนกั๋นนะกะน้อง อุ๊ยก็ต้องอุ๊ย ตาก็ตานะกะ เลือก
บ่สูน
เด่น มึงเป๋นคนสมัยใหม่ มึงเลือกอย่างใดอย่างนึ่งเลยเด่น เจื้อปี้มึงนี่
โอ้ มันบ่ใจ้ ปี้โอ มันบ่ใจ้
อุ๊ยนี่คือปู่ย่าตายายถูกก่อ ตา อุ๊ย ภาษาเมืองเฮาเนี่ย ก็คือป้อของป้อ แม่ของแม่ ป้อของแม่ แม่ของแม่ แต่ปู่ย่าตายายมันเป๋นกำไทยแล้วละ กำไทยเนี่ยก็คือ
มันบ่ใจ้
ถ้าเป๋นตานี่มันก็บักแบนว่าโอเค ถ้าเป๋น
อู้ไป อู้ไป
มันเป๋นป้อของ มันเป๋นป้อของแม่อย่า
ป้อของแม่ ป้อของแม่จันนะ
เออ ป้อของแม่จัน ตาก็ตาไปเลย อุ๊ยก็อุ๊ยไปเลยเนาะ บ่ต้องเอามาสูนกั๋น ปี้เมาหัว มันเนี่ย ไทยกำ เมืองกำ อู้ไทยกำ เมืองกำ
มันบ่ใจ้
ปี้บ่ได้ว่าน้องใจ้บ่ใจ้ ปี้อธิบายหื้อน้องฟังว่าเวลาน้องจะอู้อะ อุ๊ยก็เลือกอุ๊ยไปเลย อุ๊ยหยัง อุ๊ยนั่น อุ๊ยดี อุ๊ยดี อุ๊ยคำว่าไปเลย ตา
อุ๊ยตา
ตาดี โอ๊ย ตาคำ
ก็อุ๊ยตา โอ๊ย
บัดนี้เอามาสูนกั๋น มันจะสับสน
มันบ่ใจ้สูน มันบ่ใจ้สูน
เอ้ย มันสูนกั๋นน้อง
มันบ่สูน
อุ๊ยดี อ่ะ อุ๊ยดี อุ๊ยแก้ว อี้เนาะ อุ๊ย ตาดี ตาแก้วนี่บ่สูน แต่น้องอ่ะ เอาอุ๊ยกับตามาสูนกั๋นบ่ได้นะ อุ๊ยก็อุ๊ย ตาก็ตานะกะ
มันบ่ใจ้ ปี้โอ
บ่ใจ้อย่างใด มันเป๋นป้อของใผ
ป้อของแม่
ป้อของแม่ภาษากลางว่าใด
ยาเอาตา
ยายตี้ไหน
ตา
ยายเป๋นผัวตา ก็อุ๊ยก็ฮ้องอุ๊ยนะกะ อุ๊ย อย่า ตา อย่า
เขียบเนาะเย้ย อู้กับคน 70 นะ กูตึงไก่
บ่ใจ้ว่าก้ายน้อง มันปี้อยากอนุรักษ์ภาษากำเมือง เข้าใจ๋ปี้เนาะ
เข้าใจ๋
บ่ใจ้เอา บางเทื่อเฮาก็เอาไทยกำ เมืองกำ มันบ่ค่อยสะอกลมนี่บ่ได้
ปี้โออย่ามาเป๋นผีบ้าอี้น่ะ
บ่ใจ้เป๋นผีบ้าน้อง ตาก็ตาไปเลย อุ๊ยก็อุ๊ยไปเลย
สมองปี้มี 70 เนาะ ฟังก่อนกะ
ก็ฟังอยู่นี่ก็
ฟัง
หมายถึงว่าเฮาจะฮ้องอุ๊ยก็ฮ้องอุ๊ย เฮาจะฮ้องตาก็ฮ้องตา กะเด่น
กูก็ยังบ่กล้าเนี่ย
ไปเอามาสูนกั๋นน้อง ถ้าเอามาสูนกั๋น
มันบ่ได้สูนปี้โอ
สันกำลังจะมา อย่า
ฟังนะ อุ้ยตาเนี่ย เข้าใจ๋กำว่าอุ้ยตาก่อ
ก็อุ๊ยก็อุ๊ย
อุ๊ยก็คืออุ๊ย
อุ๊ยนะกะ ตาก็ตา ก็เป๋นแม่ เป๋นป้อของแม่ไง
กูจะอธิบายอย่างใด
เอา ปี้อู้ถูกก่อ ป้อของแม่ก่อ
เออ ถูก
ป้อของแม่ก่อ
อุ๊ยหมายถึงคนเฒ่าคนแก่ตี้เป๋นป้อของแม่
กับปู่ย่าตายายป้อเนาะ อุ๊ย ป้อเนาะ
แล้ว
แล้วป้อของแม่กับตานะกะ
ตาเนี่ยคือจื้ออุ๊ย
เออกะ
เออ อุ๊ยตา
เออ
เข้าใจ๋ก่อ
อ๋อ จื้อตา
อุ้ย รำคาญ อุ้ย อย่ามาฮู้เรื่อง อิดใจ๋ อุ๊ยตา
ปอญา